<laughs> สบายดีทุกคน มื้อนี้ อันนั้นมาไถหุดนาหว่าน ไถและหว่านบ่ได้ดำ นี่ <laughs>
ตอนแรกขาย
จก อันนั้นจกมันบ่มีแม่เอ้ย มันหล่อน ด้ามมันหล่อน นี่คือทุ่งนา
บ่ทันละแล้ว ถ้าบ่ใช่ว่ามื้อเดียวว่ะ
<laughs>
แม่นผู้ใดไถให้
รถอันนั้นอยู่ศูนย์ แห่งเลยนะ อันนั้นอีแม่ แม่เราเป็นคนหว่าน <laughs> สิแล้วได้สองไฮ่แล้ว พวกไฮ่นี่กับไฮ่นั่นแล้วแล้ว หว่านแล้วเลย นี่เด้ มิว เสียมให้อีแม่นะมิว เด้ ข้าว เม็ดข้าวเห็นบ่ นี่เด้ หว่านแล้วบ่เลย บ่ได้ดำเอา ไถหุด ไถหุดขึ้นมาแล้วก็เอาข้าวเปลือกหว่านเลย บ้านไผยังเฮ็ดนาแบบนี้เนี่ย มาเม้นบอกกันแหน่เด้อ อ้อมแอ้ม อันนี้โตไถสีเก่าแล้ว บ่แม่นดินเฮาได้ ดินเขาเจ้า เขาเจ้ามาเฮ็ด มาไถก่อนเลย ดินเฮามีแต่ตัวนี้แหละ หนึ่งไฮ่ สอง สาม กับพวกตัวนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไฮ่ ตัวนี้น้อยเดียว นาบ่หลาย นาน้อยเดียว <laughs> บางบ่อน บางบ้าน บางเขตเขาเจ้าก็แบบยังดำอยู่ อันดำอะสิได้ข้าวหลายอยู่ติบ่ดำ หว่านนี่ได้ก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใด แต่ว่าทางนี้เขาเจ้านิยมกันหว่านไถ ไถแบบซี้แหละนี่ ไถแล้วบ่ได้คาดได้ คันดำนะ เราต้องได้คาด มันต้องมีน้ำ มันไถแบบนี้ ฝนตกเด้ ฝนหากะตกมื้อหนึ่งสองมื้อ พอดีดินดำน้ำชุ่ม แล้วก็เลย ทางอีแม่ลาวเอารถไถมา รถไถมา เขาเจ้ามาไถให้ แล้วก็หว่านข้าวเปลือกหว่าน ข้าวเปลือกอันนี้ก็เฮาก็บ่ต้องแช่น้ำเด้ คันเฮาบ่ได้คือแบบหว่านกล้าตกกล้าเนาะ ข้าวเปลือกปกติเฮานี่แหละ แล้วแต่เฮาสิเอาแนวพันธุ์หยัง เอามาหว่านเลย หว่านก็บ่ต้องหว่านถี่กัน เดี๋ยวมันสิเป็นแต่ตอเฟืองบ่ได้หมาก หว่านพวก ยังไงวะ บางๆ หั้นนะ บ่ห่างแล้วก็บ่ถี่ อันนี้คืออีแม่ <laughs> ขุดยังแม่ เออขุดต่อไม้ ให้นี่บ้านแล้วเหรอบ่ เด็กกันยังตัวนี้บ่มานี่ เออแล้วละสามให้ยังให้นี่วะนี่ ให้ที่สี่ ให้ที่สี่พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศทงไฮ่ทงนาสดๆเลยตอนนี้ ตอนบ่าย 3ท้องฟ้า สิตกก็บ่ตกสิแดดก็บ่แดดอึมครึมมืดอึมครึมอึมครึมจักเป็นหยังอ้าว เบิดอากาศสิร้อนอ้าวเด้นะ อบอ้าวก็สิตายนี่ มาแล้ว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 รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว <laughs> รถมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ขี้งัวขี้ควายนี่เป็นฝุ่นเลยแล้วก็ไถเบิด เอาละ เดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อเพราะว่าทุกไร่เลยนี่ที่ยังว่างอยู่ก็สิให้เขาเจ้าไถแบบซี้ล่ะไถๆๆขึ้นมาดินปีนขึ้นมาแบบซี้แล้วก็ ซุมข้อยกับแม่ก็สิพากันเอาข้าวนี่แหละหว่านเลยแล้วก็แล้วเลยบัดนี้ มีแต่ท่าเก็บเกี่ยวว่าซี้ แล้วล่ะ ถ้าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังก็ได้แล้วถ้าเก็บเกี่ยว มันบ่ยากคือกับเราดำคันเราดำเราต้องมาไถแบบซี้แล้วก็มาคาดอีกจะมาลกกล้าอิหยังต่างๆเนาะ อันนั้นก็ อันนี้ก็พวกขี้คร้านขี้คร้านสองคนบ่ได้เฮ็ดหยัง ขี้คร้านสองคนอ่ะเท่านี้แหละมีหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อ บางบ่อนบางบ้านก็ยังดำอยู่ทางนี้เขาเจ้าส่วนหลายเขาเจ้าบ่อยากดำปานใดเขาเจ้ามีแต่ไถหว่านไถหว่านแบบซี้แหละโอเค บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายเอา <laughs> บ๊ายบาย <laughs> งามแล้ววันนี้ <laughs> งามแล้ว
เนาะ ปินมาแสบล้างล้างปินล้างมาแสบ แสบปินล้างมา
จักหน่อย
เดี๋ยวนี่เห็นรถแล้วมันจะงาม
รถแย่แล่นไปก่อน
เนาะ ตอนนี้มาถ่ายวิดีโอเนาะบ๊ายบาย ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เฮาลูกสาวไร่ชาวนาเด้เฮามาหว่านของหว่านข้าว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่นี่
ฮ้อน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 เมื่อยหลายโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ฮ้อนแห้งเลย เมื่อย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 
พุ่นน่ะเพื่อสิแล้วแม่นง่ายเด้นี่หั่นนะหน้าหลายดินก็หลายอีกเด้นี่ ปลูกเฮือนก็ได้ไปร้อยหลัง
สมัครติสมัครลูกเคยมาให้แม่เฒ่าเด้อ
สมัครลูกเคยก็ได้เด้อนี่เด้อ
มาไถนาซอยแหน่ แล้วแล้ว พอแล้วพอแล้ว นี่เขา เอาเขาไปหวานโอ้ โอ้เฮียเฮียเฮีย ไปหวานอยู่ เอาไปหวานอยู่พูน หวานโอ้ย ฮ้อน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  ฮ้อน เอาไปหวานไปเลย หวานเลยป่ะแม่
ห่างๆเลยเด้อ
ห่างๆบ่ ว้า เออถอดจากแค่นี้ ใช่แล้วจะมาวานบ่ได้นี่แหละ แค่นี้วานแล้ว วานนี้ก็ได้บ่
บ่วันที่พุ่นล่ะนะ
ฮะ เท่าไรสะ ก็วานหน้าไผหน้าเราเลย
เออ โอ้ ว่านไกลๆได้แค่
นี่ ลูกชาวนาตัวจริงครับ ทางนี้กับข่อยกับวานนี่กันเด้อทางนี้เด้อนี่ ซ้อนคันซ้อนคัน โอ้โห คันนาแม่หมุนมันเนาะแม่เนาะ แล้วซ้อนคันแบบ คันนามันต้องได้ป้านทุกปีบ่เจ้าว่าเนาะ แม่เข้าไปสิเนาะ
อย่าพึกพึกพึกเลยได้แซ่บเด้อ
ฮะ ก็บ้านบ่สิแหละ นี่ เออ ฮ้อน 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 ฮ้อน